ความเดิมจากตอนที่แล้ว
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ย
อ่ะ ยืนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไง
กูบอกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Like run them, run them. Run them like run them, run them. Run them like run them, run them.
Dungeon เจอ dungeon เจอ dungeon
เฮ้ย
เจอ dungeon
ไหนเช้าปุ๊บมึงเจอ dungeon เลยเหรอ
ไม่กูอยู่ข้างล่างอยู่แล้วไง
กูไปด้วย
โหแต่มาลึกนะเดี๋ยวพาไปแป๊บนึงได้ iron เยอะมาก
มึงจะพากูไปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่อยากเดินกับมึงเลยมึงลงมาหมดให้เป็นพยาน
กูกูก็กูกูไม่อยากไปกับมึงกูกลัว
กูกูเอาคืนเหี้ยคนมันบาป
เนี่ยตอนนี้กูไม่กล้าเดินข้างปินเลยเนี่ยปินแม่ง
ไม่กล้าเดินมึงไม่ควรเดินข้างใครทางนั้นแหละสิ
ปินมึงอยู่ตรงนี้มึงทำอะไรกับปินวะ
ไม่ใช่ว่ามึงไม่คู่ควรเว้ยมึงบาปไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันระเบิดได้ไงวะ
ไอ้ปินมันยืนมอง creeper อย่างเงี้ย
อ๋อ
เต็มก่อนแม่งระเบิดก่อนไอ้สัตว์อุตส่าห์จะขุดหลุมย่อนลงไป
หย่อนลงไปด้วย
เราจะเราจะเป็นมิตรกับพี่จอนถ้าพี่จอนยังมีขนมปังให้กิน
สร้างไงเหรอ
ใช้ดินที่ได้จาก creeper ไม่ใช่ดิดิดินปืนเออดินปืนห้าอันแล้วก็ทรายสี่อัน
อ๋อ
เอาจริงเหรอ
เปล่ากูถามเฉย
ไอ้เหี้ย
สูงนะมึงอ่ะ
เหมือนสอนคนถือปืน
เสียงนี่อย่างสูง
เหมือนสอนคนถือปืนอะไรนะบิ๊ก
เหมือนสอนคนที่มีปืนยิงปืนอ่ะตอนเนี้ย
ๆมึงคิดมาก
แบบมีปืนอยู่ในตัวแล้วอ่ะแต่ยิงไม่เป็น แล้วแบบไปสอนจบแล้วทีเนี้ย
ใครจบวะบิ๊กมึงพูดดีๆมึงงออ้อยป้อยระเบิดเต็มหน้าเลย
เฮ้ยมีดินปืนอยู่ในบ้านเจ็ดอันกูหยิบ ไปแล้ว
อุ้ยลาวาข้างล่างไอ้เหี้ยน่ากลัว
ของใครไม่รู้แต่กูหยิบแล้ว
skeleton มึงเสือกแล้วไอ้เหี้ย
มีดินปืนอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กล่องไหน
กล่องไหนไม่รู้แต่หยิบไปแล้ว
โอ้เจ็บเนาะ
มึงอ่านชื่อกล่องมึงอ่านชื่อบ้างไอ้จัดขอร้อง
อะไรกล่อง
เฮ้ยอย่างนี้ก็เอาก็เอาอาวุธไปใส่กล่องเพื่อนก็ได้ดิ
กล่องอยู่ข้างล่างไม่ใช่
แม่งเตรียม prepare to war แล้ว
ไอ้ปีนกล่องอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เออ
กูหยิบมาจากข้างบนเออ
เฮ้ยกูไปเคลียร์ล่างแล้วนึง
เฮ้ยพูดแบบนี้แปลว่ากล่องปีนแม่งต้องมีของ
อ่าชัดเลยเฮ้ยแต่กูว่าเราควรทำกล่องกันไว้นะหมายถึงว่าแบบกล่องที่กฎก็คือแบบห้ามยุ่งกล่องคนอื่นอะไรอย่างนี้ดิ
กล่องปีนไม่มีดินปืนอยู่อันหนึ่งก็ดีนะ
ก็
เออกูว่ากล่องใครกล่องมัน
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าให้ลุงมัน
สนุกหน่อย
ให้ลุงมันเสก Ender Chest มาเลยดีกว่า
เออเอาเวลา
เออเสกสักอันหนึ่งอ่ะที่เป็นของสำคัญสำคัญที่เหลือก็หยิบยืมกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มึงเดินมาต่อแถวรับคนละอัน
ไม่ไม่ไม่กล่องเดียวกล่องเดียววางในบ้าน
ลุงมึง
อ๋ออันเดียวเออกูลืม
เด๋อปะ
นี่นี่ลงมาตรงนี้ตรงนี้
หาเรื่องให้คนด่านะมึงอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่กูยืนเนี่ย วาง
จอนว่าไงจังหวะนี้จอนว่าไงลุงแม่งยังไง
อะไรวะ
อะไรวะ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
ลุงแม่งอะไรวะ
ลุงแม่งอะไรวะ
เอจองเก็บของส่วนตัว
หมดละ
เออ
ทรัพย์สินทรัพย์สินทุกอย่างขอโยนในนี้
โยนในนี้ด้วย ทีเนี้ยใครจะ
ไว้ใจใครไม่ได้แล้ว
ใครจะขี้เหนียวใคร
ใจไม่ได้ที่เรา
โอ้ปินไม่ร้องเลย
ปินไม่ได้ร้องปินกำลังพูดด้วยความเครียดแค้นมึงสัมผัสไม่ได้
เออ
แบบแบบพลังแผ่พลังกดดันวิญญาณออกมาแรงกล้ามาก
ไปยืนคุยกันสองคนกูคิดว่าไอ้ไอ้เฮียมันจะมันจะโอนของกันเว้ย
กูไม่ได้คิดว่าโอนของกูคิดกูคิดแต่ว่ามันจะฆ่ากูอีกเปล่าวะไอ้สัตว์คิดแค่เนี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งสุมหัวกันทีกูซวยชิบหาย
ไหนวะ Ender Chest อยู่ไหนวะ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
บ้านชั้นไหนครับ
ชั้นบนสุด
ดีมาก
อ๋อ โอเค
ผิดเองอ่ะที่กูไปวางแผนผิดคนนั่นน่ะ
ถ้ามึงวางกับกูนะได้แล้วเนี่ย จริงๆ ไม่ได้จะยอตัวเองนะเว้ยปิ้นแต่ความซื่อตรงอ่ะมันก็เห็นเห็นกันอยู่กูเล่นมากูเคยโกงปะไม่
แต่มึงฆ่าจอนเลยนะเว้ย
ฆ่าพี่จอนเลย
ฆ่า
แต่มึงฆ่าจอน
ฆ่าปาก
ไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจกฎ Battle Royale เหรอวะ
มึงแม่งบาป
มึงจะให้กูนั่งมองหน้ามันจนมันตีกูด้วยไอ้ค้อนไม้จนตายไง
ไอ้จอนถือเคียว
นั่งตีกูแปะแปะแปะเลือดกูแบบไอ้เหี้ยรถดีป่ะรถดีป่ะ
ใน ใน Battle Royale มึงต้อง
ด้วยกายไม่ได้มึงต้องชนะด้วยใจ
มึงต้องเข้าใจว่า Battle Royale อ่ะมันเข้าไปปุ๊บคำว่าเพื่อนก็ไม่มีแล้ว
ใช่คือพวกมึงจะไปมิตรภาพกันในนั้นมันก็เรื่องของพวกมึงแต่เข้าใจป่ะ
แต่ว่า แต่ว่าออกมามึงก็มองหน้าจอไม่ติดอ่ะก็แค่นั้น
กูมองตลอดกูมองมองว่าเมื่อไหร่จะโยนของกินให้กูกูมองตลอดกูไม่สนใจ
เท่ว่ะมึงแม่งเป็นผู้ชายที่สแวกมาก
กูโคตรจามเลยใช่ไหมแม่ง
โคตรสุดยอด
สุดยอดจริง
เฮ้ยตัวไอเต้มากไอ้เหี้ย
ๆอีตัวเต้เหี้ย
โดยเต้
มาจากไอซี
อืมแผ่นไม้มันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยอย่าบอกนะมึงเก็บเข้าตู้หมดแล้วเนี่ยแผ่นไม้เนี่ย
ระหว่างที่พวกมึงกำลังทำอยู่ทำบ้านอะไรก็ทำไป เดี๋ยวอีเวนต์มีอะไรเดี๋ยวกูให้บอกแต่ตอนนี้ เอานะฮะ ประมาณวิดีโอหน้าหรือว่าอีกอีกอาทิตย์ต่อไปเราจะมีการแข่ง
กี่กี่ม้าเหรอ
แข่งแข่ง แข่งแม่งทุกอย่างเลย
ไม่แข่งยิงธนูกูจะทำสนามให้พวกมึงไปยิงธนูแข่งเล่น
ดีมาก Battle Royale บี บี กันที่กูขอไป
อ๋อ
ซึ่งกูฝึกวิชากับซีมาเยอะมาก ยิงกันเองเซิร์ฟนู้นไอ้เหี้ยพรุนหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว ออกเกมบวก
อ้าว
จุดห้า
จุดห้าจุดห้า
อ๋อจุดห้าใช่ไหม
ถ้าออกจากเกมระหว่างอ่านศูนย์จุดห้า
อ่า โดนไปเฮียเน็ตกากก็โดนหมดอะสักพักไอ้ลุงแม่งกดปิด กดปิดแล้วบวกทุกคน เงิบไอ้เฮีย
เฮ้ยแต่ ถ้าถ้าเกิด
แอด
แอดมินเซิร์ฟพังนี่เรา
ไม่นับ
เราบวกเราลบหนึ่งหรือปะ
ไม่นับ ไม่เอาไม่ลบดิลบทำไม
ทำไม
หาเรื่องแล้วเราอ่ะ
เอ้านี่มึงได้ทุกคนเลยนะเว้ย
มึงตั้งใจว่ามึงจะไม่ตายใช่ไหมมึงพูดมา
ดีดีนะที่กูแบบว่าใช้เป็นเนี่ย มาถ้าเกิดกูใช้ ไอ พี โดยตรงนี่กูว่าไอ้เฮียตีกูจริงๆ ไอ พี กูล่มอ่ะ
ไม่เป็นไรศูนย์จุดห้าแล้วปีนค่าเน็ตหลุดเนาะ
ยังไอสัตว์ยังไม่ข้ามวานโหล
ไม่ไม่เกี่ยวหลุดหลุดก็คือนี่เลยมึงบอกแล้วเล่นด้วยนี่ไม่ได้ก็เล่นด้วยกดเร็วๆไงกูก็เล่นตามมึงเลย
กูแค่ไม่ถึงข้ามวันก็แบบสองไม่ถึงสองนาทีด้วยหนึ่งนาทีกว่า
ไม่นับ
ใช่ได้เหรอพวกมึงเนี่ย
ถือว่ามารยาทมึงเข้าใจป่ะอารมณ์แบบเพื่อนนั่งกินข้าวกันอยู่อยู่ดีมึงเดินออกจากห้องไปเฮียมารยาทฟาร์มเวอร์
ปีน
กูอิ่มแล้วไม่ได้เหรอวะ
หนึ่งจุดห้าของปีน
หนึ่งจุดห้าของปีนว่ะ
เด็กๆเนี่ยดู
คนครับบนโลกใบนี้
โตไปเนี่ยก็ต้องเจอกับคนอย่างเงี้ยก็ระวังตัวไว้หน่อยแล้วกัน
ดูมันพูดดิดูมันพูดดิพวกกูเสียเนี่ยปิ๊กพูดอย่างงี้ได้ไงวะ
แต่ซิฟิเดียซินเตอร์
โลกโลกเรามีคนหลายรูปแบบ
แล้วมึงอุดทำไมเนี่ยฮะอุดทำไมเต็งว่ะ
อุดแล้ววะ
กับดักไงอุตส่าห์จะมาแอบเปิดเนียนๆตอนที่แบบภารกิจจบไปแล้ว
โอ้
จอนมึงมึงรักธรรมชาตินะมึงดูแบบ
ไอ้บิ๊กนี้ก็พอกันอ่ะจะได้อยู่กันสองคนอ่ะ
ไอ้บิ๊กนอนไหนเนี่ย
เฝ้าหน้าประตูอยู่
เฮ้ยวันนี้
ทางเข้าฟาร์ม
จะจะปิดคลิปวันนี้ไหมอ่ะถ้าไม่ปิดจะออกไปฟาร์ม
เสียงอะไรวะ
ครบชั่วโมงแล้ว
จะครบชั่วโมงยังวะ
ยัง
ยังนะทำไมทำไมเสียงมันสูงยัง
ยัง
ไม่มีคำว่าปานีแรงสิ้น
กูไม่ไป
เฮ้ยเชสมาแล้ว
คนที่ไม่นับเวลาในตอนอัดคลิปอะจะเสียเปรียบแค่นั้นเพราะว่า
กูก็ไม่นับ
ถ้าเกิดว่าพอถึงเวลาต้องต้องปิดคลิปเนี้ยไอคนที่แบบเฮ้ยจะปิดคลิปยังว่าแต่ไปอยู่
อ๋อมันจะรู้ใช่ไหม
ไม่ได้นับหรอกแต่ก็เริ่มอัดเที่ยงคืนสามสิบเจ็ด
แล้วมึงอัดทำไม
ไม่หมายถึงเวลาที่เราเริ่มอัดกัน
อ๋อ
ประมาณนะประมาณ
แล้วตอนนี้กี่โมงละ
ไม่บอก
อ้าวโอ้เกือบตกเหว
ไม่มีไม้เลยว่ะมึงไปขโมยไม้ใครดีอ๋อเห็น Fynziie วางไม้แต่งบ้านอยู่ที่หมานั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาใช้ใช้เป็นไม้สวยนะพี่ชอบมากเลยเนี่ย
อ่าเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
พี่ชอบมากเลย
ดูมันปล้นไม้ดูวิธีปล้นไม้
อยู่เป็นนะเนี่ยเอานี่ไปเอานี่ไปว่ะ
กำลังทุบเลย
เนี่ยอยู่เป็นอยู่เป็นใช้ได้พี่ไปขุดเหมืองต่อละพอพี่ได้ redstone มาเยอะมากแต่พี่เก็บ ender chest ก็ฝากไว้ให้คิด ออกบ้านก็ระวังตัว
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องมีกฎเพิ่มอีกสักกฎหนึ่งไหม
กดอะไร
กดเกิดอะไรแล้วมีแล้ว
ฟัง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 ก่อนฟังก่อนใจเย็นแหม
กด
กดไหลย้อน
ก็แบบถ้าเกิดเออจะวางแท็บ วางระเบิดอะไรกันที่บ้านก็วางได้แต่แบบวางเสร็จแล้วก็ซ่อมด้วย
อ๋อถ้ามันระเบิดใช่ป่ะ
เออ
โอ้กับกับดักเรากับดักเราไม่มีไม่มีพังบ้านอยู่แล้ว
ก็ถ้าเกิดมึงถ้าเกิดใครพังบ้านก็มึงไม่ได้แต้มหรอกแต่ว่าตอนมึงแบบว่าคนนั้นต้องซ่อมมึงก็รู้เองอะว่าใครวางแค่นั้นแหละ
ใช่ก็คือต้องรู้ตัวเองนะว่าแถบตรงไหนแตกอะไรเงี้ย
บอกเลยก็ได้
โกหก
เออบอกเลยว่าของใคร
มีวินัยกันบ้างฆ่าแล้วต้องมีวินัย
ไม่เอาดิบอกเลยเขาก็ไม่เหยียบดิวะก็ต้องแบบให้เหยียบก่อนแล้วค่อย
ไม่ใช่ก็เหยียบเหยียบแล้วไงแบบแบบกับดักเสร็จแล้วอ่ะระเบิดไปแล้วค่อยบอกว่าเออเนี่ยกูเอง
อันนี้เห็นด้วยชอบ
วางกับดักไว้หน้าบ้านอ่ะ
เออจะได้แบบมีระเบียบวินัยในการเป็นนักฆ่า
ไอ้เหี้ยจะฆ่ายังต้องมีระเบียบกูเลยยอมใจจริงๆสัตว์
ไม่ได้เดี๋ยวฆ่ากันมั่วซั่วบ้านพังไม่มีบ้านอยู่
มึงไม่อยากมึงไม่อยากให้ใครรู้มึงก็ไปฆ่านอกบ้านแค่นั้นแหละ
เออนะ
เอออยาก
เวลาเวลาเวลาไปรับเพื่อนอะไรเงี้ยวิ่งทางไหนนั่นแหละคิดคิดดู ไอ้เหี้ยทำให้ไม่กล้าเดินเข้าไปใหญ่เ
เดี๋ยวต่อไปเวลาไปรับใครนี่กูไม่ไปแล้วนะ
กูกลัวกูกลัวอย่าง
เฮ้ยไม่ไปไม่ได้ดิกูบังคับไม่ใช่เหรอวะ
เออมึงต้องไปรับทุกคนเว้ยก็คือก็คือกูก็กลัวอย่างไอคนที่พูดพูดขู่กูกลัวมันโดนเองนี่แหละประเด็น
ไม่กูไม่ได้กลัวโดนเองคือกูพูดกูไม่ได้ขู่กูแค่พูดถึงความเป็นไปได้ของเกมเว้ยๆกูไม่ได้ทำหรอกเชื่อแต่เนี่ยไอพวกเงียบๆเนี่ยไอ้นี่เอาแต่สร้างบ้านเติมบ้านทำฟาร์มอะไรเงี้ยมึงระวังไว้
กูแค่พูดเฉย
เนี่ยตอนเนี้ย
แค้น
ตอนเนี้ยปิ้นเนี่ยเงียบมาก
ปิ้นตั้งใจทำอะไรอยู่เปล่า
กูปูพื้นไม้อยู่เนี่ย
ปิ้นปิ้นไม่ได้วางแผนฆ่ากูใช่ปะ
ดูดิเสียงสั่น
นะ
ไม่ได้วางแผนฆ่ากูใช่ปะ
แผนฆ่าอะไรไม่มีอ่ะ
เออถ้าจะฆ่ากูเมื่อไหร่บอกกูเลยนะ
บอกก็รู้ดิเฮีย
บอกบอกกูเลยบอกเลย
วางกับดักไว้หน้าบ้านอ่ะ
อ๋อโอเคกูเข้าหลังบ้านกูขุดเข้าเลยอ่ะ
โอ้ยสัตว์ บ้านแหว่ง
ต่อไปนี้จะไม่มีการเข้าประตูเฮีย
ดูนี่
ขึ้นทางหลังคาแล้วกันเฮีย
อย่าเหยียบนะ
นี่เหยียบ
โอเค
บิ๊กวางกับดักเหรอ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
มึงเพิ่งมามึงเอาเลยเหรอมึงเป็น trapper ไงสัตว์ฮะ
เฮ้ยบิ๊กนี่ใช้ได้ป่ะบิ๊กสนใจเข้าร่วมสมาคมพี่ป่ะ
สมาคมมีสมาคมด้วยสมาคมชื่ออะไร
โอ้โห
สมาคมคนตอแหลแห่งชาติ
อ่ะมึงคิดเอา
พี่จอนพี่จอน
กูจะไม่พูดอะไรนะแต่มึงมึงเข้ามามึงก็เห็นแล้วว่ามัน top form เรื่องตอแหล
เข้ามาทีกูทำไม ตกใจ
พี่จอนเข้ามาเติม supply ว่ะ
กูเป็นคนดีมาตั้งหลายวัน
มึงอะมึงอะเผยท่าแท้แต่คลิปแรกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยวันสองวันที่ผ่านมาก็เป็นคนดีนะเว้ย
ไอ้สร้างภาพเปล่า
ไม่ได้สร้างภาพมันเป็นตัวตนที่แท้จริง
สูงอ่ะมึงดูไปได้สั่งภาพ
เออที่เจ็ดเคนั่นมันแมงมุมสเกล
สเกลขี่แมงมุมมาเหรอ
เออ เอาไงดีวะ
แบบเท่
มา
แมงมุมสเกล
ไป
เนี่ยกูนึกถึงพวกเขียนแบบเลยแต่
เออเหมือนกัน
อุ้ยกระตุกกระตุก
ใจ
เชี่ยนี่เล่นมาทั้งคลิปกูเปิดแผ่นเอ้ยเปิดไอ้นั่นมาทั้งคลิปเลยว่ะ
ใครใครกินจานเอา
เปิดอะไรวะ
ไอ้นั่นน่ะที่พิกัดอ่ะ
อ๋อ เอฟ สามอ่ะนะเออเหมือนกูเปิดเปิดปิด
เออ เกะกะว่ะ
โอ้บิ๊ก
ล่วง
จะฆ่าจอนเหรอ
โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
คือคนฉลาดเขาไม่ลงตรงนี้หรอก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แล้วกูกูไม่เห็นไงประเด็นกูไม่เห็นว่าทำอะไรกันไงได้ยินแค่ว่าเหมือนวางวางอะไร
กูจงแจ้งจะตายมาดูยังรู้เลย
มาดู
แล้วพูดคนฉลาดไม่ลงตรงนี้กูรู้สึกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องโง่แน่ๆเลยว่ะสัมผัสได้เลย
สัมผัสได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงยุ่งอะไรวะอ่ะไอ้มอสมึงยุ่ง
เฮ้ย รู้เปล่าว่าใช้ไข่ไก่ปลาแล้วตกเหวอ่ะไม่ขึ้นชื่อเลย
ขึ้นไม่ขึ้นใช่เพราะไม่มี damage
ตกใจเสียง เอ็น พี ซี
snowball ด้วยปะ
เดินผ่านหัวห้อง
snowball ด้วย เพราะว่าเป็น object เดียวกัน
พวกปลาปลาเนาะ
เออ
ตกเหวก็ไม่ขึ้นชื่ออะไรเลย ไม่มี damage
มึงเจอมึงมึงเจอ creeper มึงก็ฝัง creeper ไว้ดิพอใครเดินผ่านมามึงก็ปล่อยแม่งลงหลุม creeper ให้ระเบิดตู้ม
อยากได้ไม้อะ
เนี่ยดูความคิดดิความคิดแต่ละอย่างเหมือนจะฆ่าจะแกล้งกันไปเพื่ออะไรคะหนูไม่เข้าใจค่ะ
ตอนท้ายมึงใครแต้มเยอะมันก็โดนทำโทษปะวะ
แล้วทำไมเราต้องทำให้เขาโดนทำโทษเหรอคะ
ฮะ
เออไม่ต้องกลัวหรอกยังไงดิวก็โดนอยู่แล้ว
diamond diamond เจอ diamond เจอ diamond
เฮ้ย
เอ้ย time to upgrade
เฮ้ยปิ้นแม่งอัปเกรดแล้วว่ะ
อัปเกรดแล้วกูทำ pickaxe สองอันนะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอัปเกรดอาวุธมาฆ่าคนเนี่ย
เนี่ย
มึงรู้ป่ะ
โอ้ยโอ้ยกระตุก
กูว่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
กระซิบว่าทำดาบ diamond เลย
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกค้างค้าง
ต้องบวกไหมหลุดไปเลยได้ไหมหลุดหลุดไป
เออมามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดใจเย็นใจเย็นบิ๊กโตโตโต
บิ๊กแม่งมาปุ๊บก็เอาอ่ะ
บิ๊กไม่เข้าสมาคมกับพี่จริงเหรอ
ไอเด็กคนนี้แม่งน่าจะมาแต่
เออพี่เราจะไปลงดัน
พี่ชอบอ่ะใจมึงได้
เห็นบิ๊กแล้วนึกถึงใครรู้ไหมคิรัวไอ้สัตว์
ใครวะ
ไอ้สัส
จุก
จุก
จุกเลย เหมือนโดนตบหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้วะ
อู้อู้อู้ค้างค้างค้างโอ้แล้วมาค้างตอนกำลังบวกกับซอมบี้
ฮะ
เออได้ diamond แล้วไงอ่ะ
ก็ไม่ทำไมบอกเฉย
ได้มากี่เม็ด
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยแต่จริงๆดาบ diamond ก็มีประโยชน์หรอกฆ่ากันไม่ได้ดีตอน Battle Royale ไม่ได้ใช้ diamond
เนี่ยไม่ประโยชน์จริง
กูผิดเองเอาไปโยนทิ้งก็โยนลาวาก่อน
โยนโยนให้กูโยนให้กู
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ทำชุดให้เหนียวได้อย่าลืม
ไม่บอกมันไหมอ่ะ
เออมันจะโยนอยู่แล้ว
เอา diamond นี่เหนียวกับกาวอ่ะ
ใช่
กูว่างั้นแหละกูกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรดีแต่บิ๊กก็คิดไวกว่าเงี้ยเด็กอยู่มันสมองใบเนอะกูแก่เองอะ
กี่ขวบแล้วพี่
เสือกอะไรเนี่ยฮะมึงอะทำบ้านไปเลยไม่งั้นไม้มึงหายแน่กูบอก
อยากได้ไม้
มึงอะข่มมันไว้ระวังมึงจะเหยียบแถบมันนะโว้ย
มันมีแถบด้วยเหรอ
เฮ้ยมึงอย่า
เนี่ยบ้านที่ฟินทำทำเนี่ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แล้วมันมาทำในบ้านพวกเราด้วยนะไอสัตว์ยังจะเสือกวางแถบอีก
บ้าน
มึงมีความเกรงใจปะกูถามจริง มึงเหมือนกินข้าวบ้านพวกกูอ่ะแต่แบบเอาหม้อหุงข้าวมาตีพวกกูอ่ะ
นี่สรุป
นี่คือการเปรียบเทียบ
นี่สรุปวันที่สิบนี่นี่คืนวันที่เก้า
กำลังจะเข้าวันที่สิบแล้ว
ก็สรุปคะแนนก็คือไอซีชนะอีเวนต์ลบหนึ่งเท่ากับแต้มศูนย์ในวันนี้
อ่ะไหนบอกลบสองไม่เหรอ
ลบหนึ่งดีสัตว์
โหโคตรเซ็ง
ก็แม่งไม่มีใครตายไอ้เหี้ย
ว้า
แย่นะ
ปิ้นหลุดไปนะบวก ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า เสือก
โมโหอะไรขนาดนั้น
ฟังคะแนนบวก
ฟังก็ฟังดิเออไอสัตว์โมโหแล้วนะ
โมโห
ขึ้นกูเนี่ยขึ้น
เจอทองว่ะเจอทองว่ะ
รู้สึกเหมือนของที่ดีที่สุดในเซิร์ฟนี้ตอนนี้จะเป็นไนลอน
เพราะหาง่าย
อืมแล้วใช้ได้ใช้ดี
ใช้คล่อง
ด้วย
เออจะบอกว่า Battle Royale รอบหน้าไม่ต้องกลัวของตกแล้วของร่วงนะเดี๋ยวจะเปิดให้ของไม่ร่วงแล้ว
เพิ่งคิดได้ใช่ป่ะอันเนี้ย
ฮะ
เพิ่งคิดได้ใช่ป่ะ
อยากได้ไม้
คำสั่งไอ้
เพิ่งรู้คำสั่ง
อยากได้ไม้
เพิ่งรู้คำสั่ง
ขอบล็อกหน่อย
สงสารแอดมินนะเฮียทำควยแล้วก็โดน
ความน่าเชื่อถือไม่มีเพิ่งรู้คำสั่ง
เป็นแอดมินจริงไหมเนี่ย
เป็นแอดมินที่แบบทุกคนด่ามึงเพิ่งคิดได้เหรอ มึงเพิ่งมึงคิดอะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมาให้เล่นเนี่ยโอ้โหไอ้สัสขึ้นเลย
คุณละขึ้นเลยอะลงเลยนะไอ้สัตว์
พูดอะไรนะจอนลุงมันพูดไม่รู้เรื่องนะว่าปะ
นิดนึง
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 เกรงใจเกรงใจพื้นที่ที่ไปปลูกบ้านเขาอยู่
จอนนี่แม่งอยู่เป็นว่ะ
จอนไม่อยู่เป็น
ไม่ได้จอนสนใจเข้าสมาคมมีปะ
อีกแล้วไอ้เหี้ยมึงชวนเข้ากิวหมดเลยนะสแลชกิว
พี่พี่ใครอยู่หน้าบ้านบ้างอะ
ทำไมประตูข้างบ้านมันหายไปแล้ววะ
เออประตูหายไปไหนเนี่ย
ไอมอนอยู่ไหนนะ
แม่เดี๋ยวนี้หน้าบ้านเนี่ยมันไร้กาด
เฮ้ยอย่าไปช่วยมันกูมีวิธีจัดการ กินขึ้นมา
ทำแล้วปิน
เฮ้ยมันเงียบว่ะ
มันเงียบว่ะ
เฮ้ยมันออกได้ ปีมันออกได้
เองว่ะ
นั่นน่ะมันออกทางนู้นไปแล้ว
มีการขังอะไรด้วยเหรอ
มึงรู้เปล่าต้องเอ้าปิ้นเปิดก่อน นี่มันต้องแบบนี้ไปนี่ปลาใส่มันให้มันร่วงลงไป
ในขณะที่พวก
ปิ้นมึงอุดน้ำทำไมวะมันจะตายอยู่แล้ว
อยู่คนเดียว
มึงระวังนะเว้ย
ก็เซ็ง
เกือบตายเนี่ยเมื่อกี้พี่ซีพยายามฆ่าผมเว้ย
เออเฮ้ยไม่มีชื่อ
ปลาไข่ใส่รัวๆ
มึงปักปั๊มเพื่อนกูเหรอเฟน
เออ
โอ้โห
ไอเด็กเหี้ย
ให้มันจมน้ำตายเลยไหม
เฮ้ยวางน้ำปิ้นวางน้ำปิ้นวางน้ำ
ไอ้เหี้ยแต่พอฟัง
เฮ้ยปิ้นมันขุดแล้วอ่ะ
โคตรเซ็ง
โคตรเซ็งปิ้นหลบดิปิ้นหลบดิ
โอ้ย
ดี
นะแม่งไม่ตายว่ะ
บอกกระสุนไปนิดนึงนะ เออให้มันให้มันเข้าสะดวกเลยหน้าบ้าน
โอ้โห ลาพิลาซูรี่ว่ะ โอ้โห แล้วลาวาว่ะ the fuck
เฮ้ยปินเล่นเหลือกี่หลอดได้เปล่าดิ
เหลืออยู่ห้า
โอ้เซ็งว่ะแม่งเหลือเยอะ
เหี้ยแม่งเริ่มเริ่มวางแผนกันเป็นทีมฆ่าเว้ยเหี้ย
เออ น่ากลัว คนเล่นคนเดียวอย่างกูนี่เสียเปรียบมากเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเช้าแล้ว
อย่างน้อยถึงเราตายแล้วก็มีข้าวกิน
กูกูเป็นทีมจอนด้วยกู
เช้าแล้วครับ
All that's left is a window to my soul. Come and get it.